ครับผมเสียงกรรมการครับเหรอเหรอ เสียงเพียวนะครับ เสียงเพียวนะครับผมนะฮะเมื่อวานนี้เพิ่งกลับมาจากศรีมหาโพธิ์ครับที่อุบลนะฮะ
ไปทำไมฮะ
ไปรับยานะครับยาหมดพอดีแล้วก็เหลือแผงสุดท้ายแล้วนะฮะเสียงเพลวนะฮะเสียงเพลวเมืองสกล ฮะ โอ้เออ
เอานะครับตอนนี้ จะเป็นการเริ่มการแข่งขันครับเปิดหัว และนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมนะครับของ ทางเต็นท์มังกรนะครับเป็นคู่เปิดหัวเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็มีเขาเรียกว่ามวยทะเล นะครับ จากสาวๆต่อยกันไปแล้ว
อันนี้เราจะสัมภาษณ์หญิงชาวสวีเดนครับผมนะฮะ
อ๋อ
เธอเป็นชาวต่างชาติ How do you feel about the match box Thai boxing at the มังกรแบรนด์อุดรธานี province tonight? Uh, how do you feel about okay today?
เรียบร้อยครับน็อกไปแล้วครับกรรมการเอาชิบหายครับ
อ่า
กรรมการ
ครับผมนะฮะมีการ
มวยต่อยกันแล้วครับตอนนี้เริ่มต่อยแล้วเอาดิโอ้โหไปแล้วครับพี่เจ้าเอาไปเอาต่อยจริงเอารอดีเสียเพียวเสียเพียวเหวี่ยงหมัดเหวี่ยงหมัดยังไม่พ้นหัวหัวไหลก็เอาเหวี่ยงหมัด
หมัดหนักนะครับ มาแล้วนะครับโอ้โหเวียงซ้ายเวียงขวา เวียงไปแล้วนะครับ
เอาละจดจดจด
มองไม่เห็นนะครับ
มองไม่เห็น
มาครับ
ไม่เห็นไม่เห็นจดจดเสียเพียวฟัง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 นี่ต่อย
นี่
ฟังฟังโอ้เอามาคัดที่กระบาลต่อยไม่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอานี่นี่นี่
เวียงครับ
นี่นี่อ๋อหมูเด้งฟาดหางครับมีแต่จระเข้นี่หมูเด้งฟาดหาง
ครับกรรมการจับ
เอาไปแล้วกันเอา เอาเลยสี่สี่สี่เอาต่อยที่ซ้ายขวาซ้ายขวากรรมการลงกรรมการต่อยกรรมการสวนตีเข่ากรรมการตีเข่าด้วยกรรมการตีตีล็อกแม่งทั้งหมด
สามครับล้มทั้งสามคนนะ
ล้มแม่งสามคน
ล้มพร้อมกันเลยทั้งสามคนนะ
ต่อยเลย หมดยกครับหมดยกที่หนึ่งครับ
ยกที่หนึ่งครับ
หมดยกหมดยก
ขอบคุณน้ำยาสมุนไพร ตาฤาษีปิ้งเขียบนะครับผมนะฮะซึ่งมาเป็นสปอนเซอร์ของเรานะฮะ ขอบคุณนายกสมาคมเที่ยวโสเพณีไทยนะฮะ ซึ่งมาเป็นสปอนเซอร์ของเราในวันนี้ ขอบคุณเสี่ยเล่นะครับผมนะฮะซึ่งเป็นประธานจัดการแข่งขันกำลังหาเก้าอี้มาให้กรรมการได้งอยนะฮะได้งอยบนเก้าอี้จะได้
คือคืออะไรครับงอย
งอยก็คือคือขึ้นไปเทิร์นให้มันสูงฮะ
อ๋อนี่เป็นแบบเป็นภาษาเอกวาดอร์
ถูก ถูกครับภาษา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  อีสานตอนบนนะฮะ
อ๋ออีสานตอนบน
มา เมื่อกี้ผ่านไปเป็นไงครับแป้งฝุ่น
เมื่อกี้ผ่านไปนี่ฝ่ายแดงครับเซียนเพียวยังได้เปรียบอยู่
ครับผมนะฮะ
ยังได้เปรียบทางด้านการชกนี่
ต่อไปครับผมนางแบบกำลังถือป้ายครับ อ่ากำลังถือป้าย
ครับผม
ครับผมเราดูนางแบบสวยๆมาแล้วเรามาดูนางแบบเหี้ยๆบ้างนะฮะเพราะว่านางแบบของเรา
เตี้ยเตี้ยครับเตี้ยเตี้ย
เรา เราคัดมา
เตี้ยเตี้ยฮะ
เราเตี้ยๆครับเอามา
อ่า ตอนนี้ยกที่สองครับ
มาครับ
กรรมการขอละครับยกที่ที่สองเนี่ยเดี๋ยวต่อยจากซ้ายขวาเอาแล้วครับตอนนี้กรรมการอยู่ที่มุมเอาเสียเพียวไม่ไม่ไม่ยอมเสียเสียไม่ยอม
เสียง ไม่เข้าใครออกใครนะฮะ
เอาจะต่อยก็โห
ไม่เข้าใครออกใครครับ
สู้กันหุ้มขวาเอาแล้วครับตอนนี้
สามารถออกอะไรได้
ยอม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 ตั้งเงินยอมตั้งเงินยอมเสียเพียวยอมต่อยเลยมาดูนี่เอาได้แล้วไม่ตี
อ่า อ่า
ไม่มีเตะนะฮะไม่มีเตะ ใช้ขาไม่ได้
ยอดมากครับ
อ้าวตอนนี้นะมองครับใช้หูครับเสียไปโอ้ มึงต่อยยา โอ้ย โอ้ยจี ตีตีเอาเอาเอากรรมการยอมไหมกรรมการตีเขากอดคอกรรมการกอดคออย่างนี้เนี่ยไม่ยังไม่ยอมกรรมการมึงสู้แม่
เออ
มึงสู้นะแม่กรรมการ
เห็นไหม
ควาย
น็อกแล้วนะครับ ต่อยกรรมการนะครับ
เอา เอาที่ผายไม่มีใครนับครับ ไม่มีใครนับครับไม่เป็นยังไม่ชนะครับ ไม่มีใครนับยังไม่ชนะครับกรรมการเอาเชี่ยกรรมการเนาะ เอา
เฮ้ย
ไม่มีใครนับครับเอากรรมการลุกหมดยกที่สอง
หมดยกที่สองครับ เออ อ่านะครับ เราได้นั่งพักได้ครับ
มาเห็นอย่างว่ากรรมการ ปวดแม่แม่มันหาม มันหามจังไดเอาลุกขึ้นแล้วครับกรรมการสู้ไหมครับกรรมการสู้ไหมสู้ไหมเอาสู้โอเคเอากรรมการสู้ต่อครับให้น้ำครับกรรมการให้น้ำ
Thai boxing control This right?
นุ่นกันขยันพูดชิบหาย
What's Tennis, okay.
เจม
นี่ถามอีกคนถือป้ายนี่อีเหี้ยนี่เขาเอามากี่ชุดเนี่ย
เจมาดิโอเค
เอาสองยกพ่อแล้วกรรมการ เบาหวานมันจะขึ้น
โอ้ถือป้ายนะครับนี่นั่นแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะยกที่สองผ่านไปครับกับพิเศษครับ
ยกที่สองผ่านไปครับกับปิดตาต่อยมวยนะครับคู่พิเศษ
ขอบคุณมิสเตอร์แดนนี่ครับผมมาจากเยอรมันนะครับแดนนี่นะฮะบ๊ายบายครับอ่า
สุดพิเศษ ตอนนี้คณะกรรมการนะครับ อ่ากรรมการนะครับ
อ่านางแบบของเราครับคือถ่ายนางแบบถ่ายถ่ายแบบอาหารหมามาแล้ว สามสี่ บริษัทด้วยกันครับผมนะฮะ
อันนั้นเป็น
ซึ่งทำให้หมาตายหมดเลยครับก็เลยว่าน่าจะ
มันเป็นงานเสริมของเขา
น่าจะขายดีนะฮะ
ครับผม
สนับสนุนนางแบบโดย
โอ้เสมอครับเสียงปรบมือให้กับนักมวยทั้งสองคนครับ
โอ้เสมอกันนะครับ
นี่คือเสมอกันนะครับ
แดนนี่อ่า come here please แดนนี่โอเค come here เดี๋ยวแป๊บฝุ่นเราจะสัมภาษณ์ชาวต่างชาติหน่อยครับ
เอาอีกแล้วไปหาใครมาอีกแล้วเนี่ย
แดนนี่ครับกูไปหาจนได้นะไอสัตว์เดี๋ยวลองดูนะฮะแดนนี่ please come here please โอเค
อ๋อตอนนี้ทางช่องของเราเนี่ย
ครับ
นะฮะของมังกรชาแนลเนี่ยเราถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ
ทั่วโลกเลยก็ว่าได้เอเชียสิบประเทศมีจีนมาเลเซียฟิลิปปินส์อินโด
ทั่วโลกเลยก็ว่าได้
อ่าเสียงเพียบมา
พม่าแล้วก็เวียดนาม
อืมแล้วก็แผ่นดินไหวเนี่ยมันเกิดได้ยังไงครับ
แผ่นดินไหวเหรอ
โอเคป่ะ
เป็นยังไง
ใช่
มันเกิดมาจากไลฟ์สไตล์ของมันเดเลของพม่า
โอ้ยผมบริยานนี่ไม่ได้ ผมบริยานเลยครับดิผมคะแนนผมเป็นต่อ
ใจเย็นใจเย็นก็ก็ให้คะแนนไปแล้วไง
ไม่ได้มัน
มาขา
ก็ให้ไปแล้ว
มันไม่ได้เขาตีมาหลายมัดหนึ่งเขาถึก
คอยเห็นอยู่
เตือกหลายมัดหนึ่ง
คอยอยู่ในเหตุการณ์
เขาถึกมันหลายมัดบ่
คอยเบิ้งตลอด
แดนนี่โอเค how do you see
ยกแรกของยกสอง
เขาถึกมันบ่
boxing Mister มังกร
มัด เฮ้ย
place
ถึกเขาน่ะ
Thai boxing play how do you feel?
เอ้าตีอะไรเธอถึกเจ้าซะบ่
เออ ไม่เบิ้งเอาเลยสดอ่ะ
Very great, very very great.
กี่ เฮ้ย
โจโยมิน
ตัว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 
Uh, did you like Thai or did you know Thai movie?
อมโอนักอมู
กูโมนะกูโม
ทำไมโมโมไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวไปขี่ครับไปขี่แล้วปวดขี่แตกครับ
ไปกินละ
Tiger.
ขี่แตกครับขี่แตก
Okay.
โอ้
Mister Uh, Mister Uh, เสียเล่ okay Mister เล่
โอ้ยคุณ เป็นได้กรรมการบัดนี้
เอ่อ น่าจะให้ผู้ทรงคุณวุฒิเขาทำเดี๋ยวปล่อยเด็กๆ
Okay. Uh, competitive but they have this uh,
เขา ตัดสินก่อน
แล้วคุยเหี้ยอะไรกันเนี่ย
about this walking กูก็ไม่รู้ว่าคุยคุยที่อะไรนะครับอ่าก็คือ
โอเคครับ
ไม่มีซับ
อ่า
รับสัก
ไม่มีเหี้ย
เขา
ยันต์นะครับ
ไทยสนุกครับ
เออสัก
boxing แบบเหมือนเอา
กูก็ยืนฟังห้านาที
ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
มวยวันนี้เหมือนเอามา
เออแทนที่จะแปลไปด้วย